สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะซึ่งอาจจะเนิ่นนานมาแล้วสักประมาณช่วงปีที่แล้วนะคะ คือเราเนี่ยมีโอกาสได้ทำคลิปอันหนึ่งเนื่องจากว่าเราเคยไปเจาะหูที่กระดูกอ่อนบริเวณหูบนเนาะแล้วทีเนี้ยมันเกิดอาการอักเสบกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับหาวิธีที่จะดูแลตัวเองยังไงให้ก้อนมันยุบลงใช่ปะ ทีนี้มันได้ผลขึ้นมาแล้วทีนี้ก็เลยทำเป็นคลิปขึ้นมาซึ่งก็ไม่ได้คิดอะไร ตอนแรกๆก็ลงคลิปปกติอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าใครจะมาดูแต่ปรากฏว่าณปัจจุบันเนี่ยมีคนเข้ามาดูเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนเข้าIB เข้ามาหาเราทาง LINE อะไรเงี้ยว่าปรึกษาแล้วก็มาถามไถ่เรื่อยๆตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยรู้สึกดีใจมากนะคะวันนี้ก็เลย อยากที่จะเคลียร์ประเด็นที่ว่าทำยังไงนะคะในกรณีที่ว่า เจาะหูมาแล้วมันเป็นก้อนเนี่ยทำยังไงให้ก้อนมันยุบลงโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีวิธีการไหนที่จะช่วยได้บ้างนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวโดยที่จะมาทำแผลให้ดูนะคะปัจจุบันเนี่ยเราก็คือ แผลเราหายแล้ว แล้วก็ใส่ตุ้มหูคาไว้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่รู้สึกคันไม่รู้สึกอักเสบอะไร วันนี้ก็เอามาให้ดูนะคะอุปกรณ์ที่เราใช้ทำความสะอาดหูอยู่เป็นประจำก็คือ เรามีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะแล้วก็ล้างมือ แล้วก็ ตัวแอลกอฮอล์ที่จะทาแผลแล้วก็สำลีก้อนมีแค่3อย่างนี้เลย ก็คือหาง่ายๆคือในคลิปที่แล้วเนี่ยจะพูดถึงยาแบนแบก แต่ว่าก็ต้องบอกเพื่อนๆตามตรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาแบนแบกเนี่ยมันใช้กับแผลสดมากกว่า เพราะฉะนั้นกับเพื่อนบางคนที่อักเสบมานานแล้วอะไรเงี้ยเราแนะนำว่าให้ลองใช้แอลกอฮอล์ดูก่อนบางคนบอกว่าใช้น้ำเกลือได้ไหมหรือว่าบางคนบอกว่าใช้เบตาดีนได้ไหมเราแนะนำว่าใช้แอลกอฮอล์ก่อนดีกว่าส่วนตัวเราคิดว่าน้ำเกลือมันไม่ตอบโจทย์นะ จากที่เคยบอกว่ามีประสบการณ์น้ำเกลือไม่ตอบโจทย์ไม่ทำให้ยุบลงโดยส่วนตัวนะคะแต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือจบทุกประเด็นเลย ตอนแรกเนี่ยที่เจาะเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่า พอมาสักพักนึงเนี่ยก็คือไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าไม่ได้ทำอะไรกับแผลเลยแล้วอยู่ๆก้อนมันมีก้อนนูนขึ้นด้านหลังเป็นตุ่มๆอะไรเงี้ยเราก็ตกใจบริเวณที่เจาะหูอะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วเราก็เลยหาวิธีที่จะทำความสะอาดแผลเราก็เลยลองใช้แอลกอฮอล์ทาแผลบ่อยๆคือเน้นรักษาความสะอาดให้แผลอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าก้อนมันยุบลง ทีนี้วิธีการทาเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะบีบไอตัวที่เป็น เจลล้างมือใช่ไหมให้มือเราสะอาดอะไรเงี้ยถูมือให้สะอาดเสร็จแล้วก็เอาสำลีก้อนเนี่ยชุบไปที่แอลกอฮอล์เสร็จแล้วก็ถูบริเวณแผล ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอาการอักเสบอยู่หรือเป็นก้อนอยู่เราแนะนำให้ถูเบาๆนะคะ ไม่ต้องไปเค้นหรือว่าไปเน้นอะไรมาก แต่ว่าถูเบาๆ แต่เน้นที่จะแบบทำความสะอาดสม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่ามันอักเสบมากๆ เราแนะนำให้ทุกๆ4ชั่วโมงทาครั้งหนึ่งถ้าสะดวกนะคะ ถ้าสะดวกก็เราแนะนำให้ทำความสะอาดบ่อยๆ ใน1วันอาจจะทำสัก 2-3 ครั้งหรือ4ครั้งอะไรเงี้ย เพราะว่าเนื่องจากว่าอาการอักเสบที่มันเป็นตุ่มขึ้นมาบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เราไปเจอฝุ่นหรือไปเจอเหงื่อใครอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่าเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นรักษาแผลให้สะอาดเนี่ยมันจะช่วยให้ยุบลงได้นะคะ ยิ่งเราแบบว่า โดยส่วนตัวนะจากประสบการณ์ยิ่งเราทาแอลกอฮอล์แล้วแผลมันสะอาดได้มากแค่ไหน มันยิ่งยุบลงเร็วเท่านั้นนะคะ โดยส่วนตัวนะ ของเราใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์อยู่เหมือนกัน ที่กว่าก้อนมันจะยุบลง คือมันไม่ได้แบบว่าทาวันนี้พรุ่งนี้ยุบลงเลยนะ ไม่ใช่ แล้วก็ในช่วงแรกที่มันอักเสบเราก็พยายามแบบงด พยายามเลี่ยงพวกไข่หรืออาหารหมักดองไปด้วยในตัวอะไรเงี้ย ระยะเวลาแล้วแต่คนด้วยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวมากๆเลยนะ ประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆนะคะ คือเราไม่ใช่แพทย์หรือว่าไม่ใช่หมอ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นวิธีการที่เราดูแลตัวเอง แล้วมันได้ผลเราก็เลยเอามาทำคลิปให้ฟังนะคะ Key message ของวันนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆนะคะทำความสะอาดแผลบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยใช้เบตาดีนหรือว่าใช้น้ำเกลือแล้วไม่หายใช้แอลกอฮอล์ก่อน แล้วใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียวก่อน แล้วก็รักษาเรื่อยๆนะคะ ทาแบบที่เราทำให้ดูวันนี้ ก็คือมันไม่ได้มีอะไรยากนะคะ แค่ จุ่มแอลกอฮอล์ทา เสร็จแล้วพอทาเสร็จแล้วเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ใช้สำลีก้อน อีกอันนึงที่แห้งๆเนี่ยทาบริเวณรอบๆให้มันแผลมันสะอาดนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงบริเวณแผลก็อย่าไปเน้นมันมาก เพราะมันก็ยิ่งอักเสบอยู่แล้ว ก็พยายามอย่าไปโดนมันเยอะ แต่ว่าพยายามรักษาความสะอาดให้แผล ก็จะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆบางคนที่ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ หรือว่าต้องการคำแนะนำในด้านอื่นๆอะไรเงี้ย ก็แวะมาคุยกันได้ที่ Line ID ที่ description นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ทำแค่นี้แหละ แต่ว่าเน้นทำสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ ก็เชื่อว่าจะได้ผล แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าเจาะหูมาแล้วเป็นก้อนเนี่ย ก็แนะนำให้ลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่อักเสบมากๆ เราแนะนำว่าลองปรึกษาคุณหมอดีกว่าอะไรเงี้ย อย่ารอให้มันเป็นเยอะ เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะ ปัจจุบันหูเราก็แห้งสนิทหายดีแล้วเนาะ เจาะใหม่ๆก็มีปัญหาอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าถ้าดูแลตัวเองดีมากพอเนี่ย มันจะค่อยๆยุบลงไปเอง อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ยังไงมีอะไรไลน์มาคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย ขอให้ทุกคนหายไวๆนะคะ ไว้เจอกันไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ